Sometimes I have only one eyebrow. I like it to have two.
Really?
Yeah.
โอ้ดูจังเลย
ได้ แล้วก็เราบอกมาให้ดูจะได้ ดึงสู้แหงมันได้
น้ำผึ้ง
และ
ที่หลัง
แล้วแต่เพราะว่า อันนี้เป็นผึ้งผึ้งหลวง
โอเค
ยัง
เลย
อะไรนะชื่ออะไร
น้ำผึ้งมะนาว
คนทำยังจำไม่
อันนี้ของอ้ออันนี้ของอ้อใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่ของอ้อยของอ้อ
เชื่อม
ครับเลยเออนะ
เออไอ้แกอันนี้นะ
เอ็น
อ๋อโอเค โอ้ จำมาได้เอง มะนาว กาแฟ
วางไหน
ฟังที่โยค่ะ
อ่ะ
นี่อะไรครับนะ
อันนี้อันนี้บิวทำเอง
โอเค
เค้กอะไร
ใช่ไหมเค้กอะไรอย่างนะ
อะไรวะ ไทยทีแบงเควต
เจ้า
บัน ชีสเค้ก
เจ้าของร้านจำชื่อเมนูไม่ค่อยได้นะ
ชาไทยชาไทยหน้าไหม
แต่ถ่ายหน้าไม่
ใช่ใช่ใช่
homemade เนาะ
อ่ะ
อันนี้อย่างแนะนำเลย
อันนี้กาแฟดริปเย็น อันนี้โคบิวครับ
กาแฟของเอกที่เอกปลูกเองเลยเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ใช่อันนี้กาแฟดริปเย็นโคบิว
โคบิวคืออะไร
ใช่ เอาเอาน้ำแข็งใส่ตรงนั้นไงแล้วก็ปล่อยให้มันหยดค่อยๆหยดผ่านเนี้ยมาใช้เวลาประมาณสิบสองชั่วโมงอ่ะ
โอ้
ฮะ
อืม
สิบสองชั่วโมงจะได้แก้วนี้เหรอ
ได้การนะ
ได้กาหนึ่ง
คือปกติแล้วจะใส่ ไอ้ตางบนนั้นใส่น้ำแข็งหรอ
อ่ะ
แล้วอันเนี้ยมาตวงอยู่ข้างล่างไง
เอามาข้างหลังเนี่ย
ใช่
อืมเรามีเหรอ
อืม ที่แม่ตัวแล้วก็ใช้เวลาประมาณสักสิบสองชั่วโมง เกือบทั้งวันอ่ะ
ก็เป็นคนแบบเจ้โคกาแฟตัวเอออร่อยอยู่
อืม
มันบอกมันมามีรส
แต่เนี้ยมันกินง่าย
มาขมอย่างเลยเนาะ
มันกินง่าย
ทำอะไร
ที่จริงเนี่ย มันทำแบบแช่ก็ได้เอาเอาแช่ไว้ใน อันนี้ก็ได้แล้วก็มากรองทีหลังก็ได้เอามาแช่น้ำเย็นไงใส่ตู้เย็นไว้แล้วมากรองทีหลังก็ได้แต่ว่าถ้าเอาแช่ไว้อะ มันจะเข้มกว่านี้ อันนี้มันจะกินง่ายกว่า
อืมง่ายตีอร่อยตัว
แล้วก็ พอดีว่าถ้ามีลูกค้าเยอะๆก็จะจะกรองทิ้งไว้ตอนกลางวันนี่แหละ ไอ้คนรู้จักมันก็จะซื้อกัน อืมเพราะเราก็ขายทุกอย่าง
มันแบบขมนะ อืมอร่อยนะเอ อร่อยแต่เหรอ เนี่ยอืม นุ่มนึบมากเลยเนาะ
อ่ะเดี๋ยวให้เจ้าของร้านกาแฟเนอมูฝากฝากร้านหน่อยครับ
ครับผมฝากร้านนะครับกาแฟเนอมูครับอยู่ หมู่บ้านปางมะกล้วยนะครับไอ แม่แตงครับทางขึ้นไปจะเลี้ยวเข้าซอยมานิดนึงครับใกล้ๆศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติป่าแป๋นะครับ ก็เข้ามาอยู่กลางชุมชนครับก็จะเห็นไออาคารนี่มันมุงด้วยตองตึงนะครับราคาแปลกๆกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับอ่า
เปิดกี่โมงครับ
เปิดเจ็ดโมงครึ่งครับปิดห้าโมงเย็นครับแล้วก็ หยุดหยุดเฉพาะวันจันทร์วันเดียวครับทุก
อ๋อ
วันอื่นเปิดครับ
ก็เป็นกาแฟที่ ปลูกเอง
ที่ปลูกเอง อ่าทำ process เองคั่วเองแล้วก็ ไอชงเองครับทำส่วนใหญ่ทำเองทั้งหมด
ครับ มีน้ำผึ้งด้วยใช่ไหมครับ
มีน้ำผึ้งครับ ก็น้ำผึ้งมีหลายตัวครับ ก็ ก็จะแบ่งตามชนิดของผึ้งแล้วก็ พื้นที่ที่เราไปเก็บน้ำผึ้งมาครับ อย่างบางตัวเนี่ย อันนี้เก็บจากสวนอะโวคาโดช่วงที่มันดอกนะครับ ก็เป็นเป็นดอกอะโวคาโดแล้วก็ เก็บไปครับ อันนี้จากสวนกาแฟ แล้วก็เขียนไว้ว่าผึ้งดอกกาแฟอะไรเงี้ยครับ ส่วนนี้เป็นดอกชา สีมันจางๆแล้ว <laughs> แล้วก็อันนี้น้ำผึ้งเป็นผึ้ง ผึ้งหลวงครับ ก็ Honey from the forest นะครับ ก็เป็นผึ้งป่าผึ้งหลวงที่มันอยู่บนต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ รสชาติของแต่ละตัวก็ต่างกันไปครับ อะโวคาโดจะมันๆหน่อย กาแฟจะออกขมๆนิดนึง ส่วนผึ้งหลวงก็จะสว่างๆหวานๆสว่างๆหน่อย มีให้ชิมนะครับ ใครมามีให้ชิมครับ
บรรยากาศร้านก็จะนี่ครับน่านั่งมาก ถ้าหน้าหนาวนี่หนาวสุดๆประมาณกี่องศาครับที่นี่
จริงๆก็ประมาณ สองสาม องศาครับ มีเช้าๆมา สองสาม องศา แล้วแต่แต่แต่ละปีครับ บางปีก็
อ๋อ
ถึงศูนย์ก็มีครับแต่ว่านานแล้วไม่ถึงครับ
อ๋อ ครับ ก็จะมีมีมีอุปกรณ์ให้ดริปกาแฟตรงนี้เนาะ เค้กก็มีนะครับ เค้กก็มี เค้กก็ทำเอง
ใช่ครับ อ๋อนี่อย่าลืมนี่ไอ้นี่คอมบูชาครับคอมบูชา เป็นคอมบูชาเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพครับ ช่วย ช่วยระบบขับถ่าย ช่วยเติมจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ครับ มีพรีไบโอติกครับ ช่วย เรื่องสุขภาพ
บรรยากาศ อยู่ในกลางหุบเขาเลยนะ
บ้านมันอยู่ตรงไหนอะ มันอยู่ในบ้านมัน